ทีนี้วันนี้ดูท่าจะเครียดเนาะเดี๋ยวคงจะเบื่อกันไปนะครับ ไปถามมันนะครับ
นี่ถึงคิวแล้วเนาะ
ตอบก็ได้อย่างแน่นอนนะครับ กลบต่อสั่งแล้วก็หว่านปอเทืองเพื่อปรับปรุงบำรุงดินนะครับ เรียบร้อยก็จะกลับมาบริเวณ และผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเกษตรกรนะครับ จากนั้นก็รับประทานอาหาร
โดยเฉพาะท่านนายอำเภอท่านนี้มานะครับ เป็นการประชุมประจำเดือนของผู้หลงบ้านที่ทุกหมู่บ้านมาไม่ได้ขาดมาได้สองสามปีครับ จะขออนุญาตลำดับการก่อนเข้าสู่พิธีแห่งครั้งหนึ่งนะครับ พร้อมกับส่วนราชการครบทุกส่วนแล้วนะครับ ก็จะได้เชิญทาง ท่าน ท่านอยู่ตรงนี้ท่านได้รับทราบด้วยนะครับ ขอท่านได้เตรียมตัวนะครับ จากนั้นก็จะเป็นท่านเป็นผู้กล่าวนะครับ โดยทั้งสองท่านก็ หลังจากนายเป็นคร่าวๆนะครับ เพื่อ เป็นลำดับการที่ทุกท่านได้รับทราบนะครับ
จะได้รบกวนส่งไลน์ผมจะได้รูปนี้
ท่านส่วนราชการในงานนี้ก็ขออนุญาตนะครับ เชิญท่านแรกนะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปะกอนะครับ ได้โปรดให้เกียรติขึ้นบนเวทีนะครับ เพื่อกล่าวต้อนรับท่านนาย
กับผม นายอรุณไทยปิมลือ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปะกอ มีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติ ยิ่ง ที่ได้ต้อนรับท่านในงาน วันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อการ เริ่มต้นฤดูกาลผลิต ใหม่ ในวันนี้ ข้อมูลเบื้องต้นของตำบลหนองปะกอ ครัวเรือนทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยหก ครัวเรือน การเกษตรมี ทั้งสิบหมู่บ้าน การทำอาชีพเกษตรกรรม ร้อยละเก้าสิบ ซึ่งถือเป็นส่วนใหญ่ของตำบลหนองปะกอ และได้หล่อเลี้ยงชีวิตให้กับตำบลหนองปะกอตลอดมา โดยประเภทเกษตรกรรม ที่เป็นอันดับต้นๆของตำบล มีนาข้าว และยางพารา โดยมีนาข้าวจำนวนประมาณ หกพัน ไร่ ยางพาราจำนวนประมาณ ห้าพันแปดร้อย ไร่ โดยปัญหาส่วนใหญ่ ที่ตำบลหนองปะกอพบคือ การจัดการเศษวัสดุ การเกษตร ที่ยังหลีกเลี่ยงการเผา ไม่ได้อย่าง อีกส่วนหนึ่ง โดยเฉพาะฟางข้าว แต่ได้ทราบว่าท่านนายอำเภอส่วนราชการ และภาคีเครือข่าย ได้นำองค์ความรู้ด้านการจัดการวัสดุเกษตร เพื่อให้เกิดมูลค่ามากกว่าการเผาทิ้ง โดยเสียเปล่า จึงรู้สึกภูมิใจแทนเกษตรกร ของตำบลหนองปะกอ และขอขอบคุณท่านนายอำเภอ ส่วนราชการและภาคีเครือข่าย แทนเกษตรกรในตำบลทุกรายด้วย ในนามฝ่ายบริหารตำบลหนองปะกอ และเจ้าหน้าที่จัดงานรู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการถ่ายทอด การช่วยเหลือเพิ่มศักยภาพ เกษตรในตำบล และเป็นจุดถ่ายทอดองค์ความรู้ หากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่อง ต้องขออภัยมามาในโอกาสนี้ด้วย ขอเชิญนายอำเภอส่วนราชการ และภาคีเครือข่าย ได้ใช้พื้นที่อย่างเต็มที่ มีสิ่งใดต้องการเพิ่มเติม ขอเชิญเจ้าหน้าที่จัดงานได้แจ้งความประสงค์ กับผมได้ตลอดเวลาจนจบงาน ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านนายกนะครับ ท่านนายอำเภอเป็นคนอ่อนน้อมนะครับเป็นคนอ่อนโยนท่านจะมาเดินตรงหน้าท่านเลยนะครับสังเกตนะครับท่านเป็นคนงามตึงตัวงามตึงใจนะครับเรียนเชิญท่านนายอำเภอรอหน้าโพเดียมสักครู่นะครับ ครับเรียนเชิญท่านเกษตรอำเภอ Field day Doiluang นะครับได้อยู่บริเวณหน้าโพเดียมด้านล่างพร้อมกล่าวรายงานต่อท่านนายอำเภอ Field day Doiluang นะครับ และเรียนเชิญท่านนายอำเภอดอยหลวงได้รอฟัง
เทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านนายอำเภอดอยหลวงได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงานในวันนี้ จากสภาพปัญหาของเกษตรกรในปัจจุบันที่มีต้นทุนการผลิตสูง โดยเฉพาะด้านปัจจัยการผลิตประตกต่ำ อีกทั้งยังประสบปัญหาการระบาดของศัตรูพืช กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กำหนดให้ทุกอำเภอดำเนินการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ซึ่งเป็นศูนย์ต้นแบบการผลิตสินค้าหลักของพื้นที่ที่มีประสิทธิภาพ ที่พร้อมให้การเรียนรู้และให้บริการแก่เกษตรกร จะเป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี สมัยใหม่ที่หน่วยงานราชการให้การส่งเสริมผนวกกับภูมิปัญญาของเกษตรกรในพื้นที่ของแต่ละท้องถิ่น โดยได้มีการประยุกต์ให้เหมาะสม สอดคล้องกับภูมิสังคม และสภาพแวดล้อมของพื้นที่ นั้นๆ ในการเริ่มต้นปีการผลิตเพาะปลูก ฤดูการผลิตใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเกษตรอำเภอดอยหลวง ได้ดำเนินการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง เพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นการผลิตในปีเพาะปลูกใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่ สอง เพื่อเผยแพร่ให้เกษตรกรได้รู้จักและ ใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรที่มีอยู่ในพื้นที่ สาม เพื่อให้การบริหารจัดการการเกษตรตามภารกิจของหน่วยงานต่างๆของกระทรวงเกษตรได้ มีโอกาสได้บริการให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ ทั้งนี้การจัดงานในครั้งนี้ได้มีการบูรณาการการจัดกิจกรรมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งของกระทรวงเกษตร หน่วยงานราชการในระดับพื้นที่ เช่น ศูนย์วิจัยข้าว กรมประมง ประมงอำเภอเวียงเชียงรุ้ง ผู้ประสานงานอำเภอดอยหลวง สำนักงานปศุสัตว์อำเภอดอยหลวง การยางแห่งประเทศไทยสาขาเชียงของ รวมถึง โครงการชลประทานจังหวัดเชียงราย สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดเชียงราย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อบต.หนองปะกอ ชมรมผู้สูงอายุ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนในตำบลหนองปะกอ แล้วก็กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกส้มในพื้นที่อำเภอดอยหลวงของตำบลโชคชัย วันนี้และก็จะมีส่วนของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร แปลงใหญ่ข้าว บ้านป่าลัน แล้วก็ศูนย์เรียนรู้เครือข่ายของตำบลหนองปะก่อ ตำบลโชคชัย ที่ได้ร่วมดำเนินการจัดงานในวันนี้ ในในบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอดอยหลวง ประธานในพิธีได้กล่าวเปิดการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียราย ท่านสจเกษตรอำเภอดอยหลวง หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และพี่น้องเกษตรกรที่มาร่วมกิจกรรมทุกท่าน ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดงานถ่ายทอด เทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมกับหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนของกระทรวงเกษตรสหกรณ์ในจังหวัดเชียงราย ที่ได้ร่วมกันบูรณาการในการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้ ปัจจุบันเกษตรกรต้องเผชิญกับปัญหานานา นานาปัญหา เช่น สภาวะการแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศ ปัจจัยการผลิตที่สูงขึ้น พื้นที่เพาะปลูกการขาดความอุดมสมบูรณ์ รวมทั้งการแพร่ระบาดของโรค และแมลงศัตรูพืช ทำให้มีผลผลิตปริมาณน้อย คุณภาพไม่สอดคล้องกับตลาด เกษตรกรส่วนใหญ่จึงประสบกับภาวะขาดทุนมีปัญหา ไม่สามารถพึ่งพาตนเองได้ ซึ่งภายใต้สถานการณ์ดังกล่าว พี่น้องเกษตรกรจึงมีความจำเป็นที่ต้องปรับตัว ปรับเปลี่ยน เพื่อหาวิธีการลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มปริมาณการผลิตต่อไร่ พัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น การจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่นั้น จึงมีความจำเป็นและเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เพื่อให้พี่น้องชาวเกษตรทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นำเอาข้อมูลความรู้ประสบการณ์ในกิจกรรมต่างๆในงาน ปรับใช้ในการผลิตผลผลิตของตนเอง เพื่อให้มีประสิทธิภาพ ให้มีผลผลิตทางการเกษตรมีคุณภาพ กระบวนการผลิตที่ลดต้นทุนต่อไร่สูงขึ้น ผลผลิตมีคุณภาพสอดคล้องกับความต้องการของตลาด เกษตรกรมีรายได้สูงขึ้น ขอขอบคุณหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชนทั้งภาครัฐและเอกชน ที่ให้การสนับสนุนการจัดงานครั้งนี้ ขอขอบคุณกลุ่มเกษตรกร สพก เครือข่ายสพก แปลงใหญ่ อกม พี่น้องเกษตรกรทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้ และขออวยพรให้การจัดงานครั้งนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดการจัดงาน วันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้
ครับในโอกาสนี้ขอท่านนายอำเภอได้โปรดให้เกียรติอยู่ที่เดิมก่อนนะครับ
ครับก็ต่อจากนี้นะครับจะขออนุญาตท่านเจ้าหน้าที่นำโพเดียมออกไปแล้วก็นำของชัยนะครับไว้ตรงกลางเวทีนะครับ และในโอกาสนี้ขอเชิญส่วนราชการการทุกส่วนภาคีเครือข่ายทุกท่านนะครับได้นะครับอย่างเป็นทางการในวันนี้ขอเรียนเชิญครับ บันไดอยู่ด้านนี้นะครับท่านใดขายาวอย่างปอกกำนันพลก็ขึ้นทางท่านก็ได้นะครับ ท่านเจ้าหน้าที่ขออนุญาตแหมกำหนึ่งนะครับ ท่านเจ้าหน้าที่ ได้โปรดขึ้นมาแหมกำหนึ่งเนาะเป็นตัว ซี ได้เลยนะครับท่านขึ้นมาเป็นตัว ซี ได้เลยนะครับมาตรงมุมโค้งตอนนี้ก็ได้ครับจะได้เต็มนะครับ เอาท่านผอ.สำรวยรูปรอสุดขอท่านมาแหมน้อยหนึ่งครับ ครับ โอเคครับยังยังดูแล้ว นายอำเภอสนัดขวานะต้องต้องหันแหมอย่างหนึ่งโอเคครับ หันขวาโอเคนะครับต่อไปท่านส่วนราชการครบทุกส่วนนะครับ ช่างภาพนะครับได้โปรดดูกันว่าส่วนราชการไหนขาด ที่เห็นหน้าท่านบัชครับโดรนพร้อม อ่านะครับจำนวน สามครั้งนะท่านเนาะ ครับท่านเกษตรจังหวัดใกล้ผมหน่อยก็ได้ครับท่านเกษตรอำเภออยู่ตรงข้างไปเลยครับเออครับภาพก็จะได้งามเรียนเชิญสามครั้งนะครับขออนุญาต อาจจะเปลี่ยน ได้ครับได้ได้ได้ ท่านเกษตรจังหวัดประกบไปเลยนะครับครับผมได้นะครับพร้อมนะครับ หนึ่งสองสามเรียนเชิญท่านนายอำเภอครับ ครับถือเป็นการเปิดอย่างเป็นทางการขอเสียงปรบมือด้วยครับท่านเจ้าหน้าที่ได้โปรดเอาของออกกำหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมีการขอไทย
เพิ่นบอกว่า สิบแหลมสาวแหลมมาเต้าแหลมไปเข้า สิบเล่าเออ สิบเล่าสาวเล่าตาเล่าดินเกียงเนาะสิบเสียงสาวเสียงเต้าเสียงเมืองบาง สิบจ้างสาวจ้างมาเต้าจ้างเอราวัณสิบวันสาววันมาเต้าวันนี้วันนี้เป็นวันนี้ครับพอแรงปรบมือต้อนรับท่านนายอำเภอคนงามเลยครับ ก็วันนี้ที่ท่านเกษตรจังหวัดนะครับท่าน ท่านเกษตรจังหวัดได้มาพบนี่เนาะเกษตรจังหวัดได้มาพบในแต่แล้วก็คือ เป็นห่วงครับเป็นห่วงหนึ่งเดียวนะก็คือ ตามคำกรของงานตามคำขวัญของอำเภอ ดอยหลวงนะครับคำสุดท้ายเป็นบอกว่า แดนทองเกษตรกรรมนี่แหละ <laughs> ที่ทำให้ต้องเป็นห่วงแล้วก็ วันนี้เป็นวันดีที่ ที่เราพูดมาคุยกันก็คือเราจะต้องทำอย่างไรก็ได้ ไม่เผานะครับ ไม่เผา ตอนนี้เราต้องมีโมเดลหรือว่ารูปแบบของอำเภอดอยหลวงเรานะฮะในส่วนรายละเอียดจะไม่พูดเพราะท่านนั่งตากแดดอยู่นะฮะก็คือพูดง่ายๆนะครับเดี๋ยวจะมอบการบ้านตรงนี้ได้คุยกับท่านเกษตรอำเภอแล้ว เราจะมีโมเดลแล้วก็ให้ท่านเกษตรอำเภอเนี่ยไปพบปะกับนายอำเภอนะครับโดยนายอำเภอนี่เป็นศูนย์เป็นผอ.เป็นประธานศูนย์ เขาเรียกว่าศูนย์ปฏิบัติการหมอกควันไฟป่าหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ของอำเภอดอยหลวงนะครับซึ่งจะได้ไปคุยว่า ในส่วนของโดยเฉพาะอบต.อบต.
ครับ บ้านมาเทืองครับผม ฮะ
อืม อืม อืม
ยิ้มเลยเด้อ
คือมาหาพัฒนาที่ดินสอบถามวิธีการสอบถามการเก็บตัวอย่างที่ดิน
บีบเข้ามาหน่อยเจ้า
ของพัฒนาที่ดินต้องได้เลยนะครับ
ครับหลงครบครับสุดยอด ครับ
เชิญนะครับพี่น้องชาวสวนยางหรือเป็นคนกรีดยางก็จ้านะครับไม่แข่งกรีดยางเนี่ยนะครับ เจ้าหน้าที่พร้อมจะให้รางวัลให้คะแนนละที่สองน้ำนี้น้ำรถยอแข่งกรีดกันนะครับ มีรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็
นะครับ วันนี้ผมได้รับ การประสานจากผู้จัดการธกส ได้หลวงนะครับว่าพี่น้องเกษตรกร ตำบลลำกองแอนเซนนะครับแอนเซนข้ามประกันกันนะครับย้ายนี้จากธกสที่ไปพูนะครับ และท่านใดที่มีความประสงค์นะครับ
นี่นะครับหนึ่งสอง
ที่ หลวงพี่ได้แจ้งไป
ที่ท่านเผาทิ้งโดย ประโยชน์นะครับที่ท่านนายกได้เมื่อกี้ว่าฟางเข้านะครับมันเหลือนักมาน้อยจะเป็นได้เผาเหี่ยวแต่ประเดี๋ยวนี้นักมาน้อย โอ้ข่าวดีจากพัฒนาที่ดินมาแล้วครับ ท่านหัวหน้าพัฒนาที่ดินจังหวัดเชียงรายนะครับฝากแจ้งเนอตอนนี้ท่านใด ข้อมือยังไม่รู้ตัวเนอนะคุณแม่นั่งอย่างนี้ได้หรือยังนะครับนี่ล่ะ
แม่โคมาคุดห่วงร้อยกะ
น้ำมักไปเอาน้ำมักฟรีได้เลย
สามจุดปะนะเรื่องย่ำฟ้อน่ะรถไปขำห้องนะ
ได้เลยแม่ แถวได้เลยครับที่หน้าศูนย์พัฒนาที่ดิน
ขำห้องที่บนถมนั่นนะ ไว้ข้างใน
อ่านี่ก็ ที่ท่านเห็นเดี๋ยวนี้
แต่นี่ต้อง
ก็เป็น ผักไฮโดรโปนิกนะครับอำเภออยู่นะครับเป็นผักไฮโดรโปนิกนะครับก็จะมีตั้งแต่ฟองน้ำนะครับแล้วก็
เอแล้วก็ปุ๋ย บี ได้มาจาก บี อันนี้ก็เอาเม็ดโรยตรงบนนี่ค่ะ วันนะคะ อันนี้คือห้าลิตรอะค่ะปอน้ำเปล่าห้าลิตร
เดี๋ยวผมมาให้ เพราะว่าคนที่เลี้ยง
ผมจะสร้างขึ้นมาเงินรางวัลเงินหนุนนะ
ก็มีไพลิน
ชลประทานเชียงรายนะครับ เพิ่นมีวิธี หลายอย่างนะครับเกี่ยวกับการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าหรือแม้
น้องมันได้ทำมาแล้วเหรอ ครับมีมีผู้เชี่ยวชาญครับทางเจ้าหน้าที่
หนึ่งสอง ยกนิ้วหน่อย
เห็นใน เพจนะครับท่านใดที่จะเอาไก่ของเกษตร เป็นพืชที่มี เป็นพืชที่มีโปรตีนสูงนะครับ แล้วก็
สูงมากเหมาะสำหรับพืชที่อ่อนแอหรือว่า
แทบจะไม่ต้องแปรรูปอย่างเลยนะครับ เอามาสดๆแล้วก็โยนลงไปกับไก่ก็ต้องกินละ
ที่ต้องการ ไป อ่อนแอต่อ
ยิ่งมีปลานิลยิ่งดีครับ
เคมีสามารถเอาแหนแดงนี้ไปใช้ได้สาม
ถ้าเราเอื้อปลานิลกินในปลานิลก็จะโตเร็วนะครับ
อีกอันหนึ่งก็คือเอาไปคลุมโคลนนะครับ
ปลานิลก็จะใหญ่เร็ว
อันที่สองก็คือสามารถทำได้ประมงก็คือ
ปลากินพืชทุกชนิดสามารถกินแหนแดงได้นะครับ
ตัวเนี้ย เอาตักไปให้
ท่านจะลดอาหารเม็ด
ปลาได้เลยปลากินโดยธรรมชาติเลยครับอันที่สองก็คือเอามาปั้นก้อนอันนี้ผม
หรือลดอาหารลดอาหารผสมได้อย่าง นักนะครับ
พิสูจน์ขึ้นมาเองก็คือเอาแหนแดง
กองดินนะครับผสม ประมาณมีตัวอย่างให้ดูอย่างนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราพรางแสงให้มันนะครับเนาะถ้ามันแดดจะแดงตายแดงประมาณหก
เอาอะไรจริง อาจจะมีรางวัลให้พิเศษนะครับเนอะ เต้นระวงตัวนะครับกินยางอ่ะ
เป็นกูรูจริงๆนะครับ
ถ้ามีสเต็ปขานี่พูดว่า
กูรูด้านเกษตรกรรมนะครับลองด้วยตัวเองมาแล้วนะครับลองผิดลองถูกจนเร็วนี้รู้ถึงคุณค่าแหนแดงแล้วนะครับถือว่าเป็นพืชมหัศจรรย์อย่างยิ่งนะครับ กำลังเล็งๆอยู่
มันบอกอย่างนี้
เดี๋ยวท่านนายอำเภอจะ ของแดง
ถามว่าน้ำกรด
แล้วจะมีหลายไร่อยู่
สีเหลืองกับสีนี่อันไหน
นะครับ
นายนาย
ปริมาณคุณภาพดีกว่ากันครับ
อ่านะครับที่ท่าน
หัวหน้าฮะ
จะบ่แยกเป็นสีค่ะ
นายอำเภอจะมากรีดยางครับ
อ่านายว่าจะกี่อย่าง
เอาเชิญนะครับ
เอามีดมีดมีด
มีดอยู่ไหนมีดอยู่ไหน
โน่นมีดที่ไอ้หมอ
ก่อนนะครับ ว่า ยางทำมีความสมบูรณ์ที่เพราะมันเป็นต้นต้นไม้ยืนต้นนะครับ เวลาจะกรีดนะครับ ก็ต้องวัดจากพื้นดินขึ้นมาหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับ กรีดจากบนลงล่างนะครับ จากซ้ายมาขวา โดยององศาอยู่ที่ สามสิบห้า สามสิบห้า องศานะครับ
ให้ตรงก่อน นะครับ นี่
น้อยสังเกตเท้านะครับ
เอานะครับ
แล้วแล้วถ้าเราต้องอีตัวไปไหมจ๊ะ
ถ้าท่านนายอำเภอเคยฟ้อนสาวใหม่มาจะสบายมากนะครับ
เดินได้สาธิตเลย
เท้าสองข้างต้องเสมอกันคนกรีด
ครับแต่
นะครับ เท้าสองข้างต้องเสมอกันคน
ถ้าไหนเพิ่นร้องพ่อด้วยลุงใครพอ ลุงท่านไหนดูไหนเพิ่นเนี่ยย่างเพิ่นดู
ไป องศาให้มันได้สามสิบห้าองศาเท่ากับตัวนี้เนาะ
เออ
แล้วก็กัดทีละน้อยครับ
ถ้าถ้าลุงเพิ่นลุง ท่านไหนเพิ่นกินอย่างนั้นน่ะเอาเอาไว้พอ
เออ
เออลองลองลอง
อ่าแม่แม่แม่ครับแม่
ตรงไหนครับตรงไหน
โอ้โหเต้ไหนพ่อลุงก็มาจ้าง
ย่อครับ ย่อตามองศาเลย
เออ
ได้สุดไหมเลย
จ้างแล้วเต้
ใช้ไปข้อแขนนี้สังเกตข้อแขนนี้ต้องอ่อนหน่อยหนึ่งครับ
ลุงกับย่ามาจ้างเอามันมีไหนหมดอ่ะ
ปึ๊บ แน่ นี่ก็ครับ เอาแล้วครับไหนถูกแล้วครับเอาตีไปเลยครับสมมติเท้าเท้าไป
สเต็ปไปเลยครับเต้นลำวงเลยครับ
เท้าไปเอาย่อครับย่อย่อ
เอาแล้วครับนายถูกแล้วครับ
อ่าครับถูกแล้วนี่แหละครับย่อเอา
เดี๋ยวนายกิน
ไม่น่าติดแต่ละชิ้นมันจะกัดออกไปเลย ได้ไหมนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะจะมาตั้งขายแหละ
หนึ่งสอง
เออเม็ดเจ้าหนึ่งสีแดงนะเม็ดสีแดงนะ
อ๋อเม็ดแดง
เม็ดแดง
โจเขากำนะ
เจ้าแดงมีหางแต่ว่าแน่นอนครับเพราะว่าของผมก็ได้ของผมก็ได้ อยู่สามไร่ของนั่นสีอุ้มครับอุ้มรับตันสองเนาะ สีอุ้มอ่ะ แต่โลกนี่ผมเคยมีครับ เออคือผมจะทำอยู่สามปีตอนนั้นก็เปลี่ยนเจื้อใหม่หมด
ต่อเจื้อยาก
แต่ที่แต่ที่ชาวบ้านเขาชอบเดี๋ยวนี้เมโจ้นึงนั่น
ได้ห้าคนละเหลือสองท่านค่ะมีอีปอยแม่ท่านไหนที่จะประสงค์ลง มีก็ค่ะ
หนึ่งสอง
เอาผู้หญิงมาด้วยก็ได้นะคะผู้หญิงมาด้วยก็ได้
ยกนิ้วหน่อยครับยกนิ้วหน่อย
ให้หนึ่งคนค่ะเดี๋ยวเขาจะได้ตัวรายชื่อของผู้
โอเคครับ
ถ่ายรูปกันแต่วัคซีนมาครับ
เจ้า
ต่อไปนะครับก็เป็นท่านแรกนะครับ
ข้างแหมห้านาทีนะคะเขาจะดำเนินการ จัดการประกวดแข่งขันละขอเชิญท่านผู้ชมนะคะ เปิดแต่ยังได้อยู่แล้วอย่างนี้นะคะ มุมไหนก็ได้บนเวทีนะคะที่ท่านคณะที่สุดที่ท่านสะดวกที่สุดนะคะแล้วก็วานลงมาเพื่อมัน ใส่กล้วยนี่นะคะเนาะ
ครับท่านแรกนะครับคุณหลวง
ช่วงนี้เป็นช่วง
คุณกิตเตรอดนะครับเดี๋ยวบนจะ
เนอร์ครับ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ใส่เบียร์ใช่ไหมใส่เบียร์จะพอดีถ้าแบบนี้เท่าไหร่
ทดสอบ
อ๋อให้ฟรี
รับรายชื่อนะคะ ทุกท่านจะต้องใช้วิทยามุมไหนก็ได้บนเวทีนะคะเพื่อที่จะให้ คนนั่นก็จะ ชนะเลิศและก็รับรางวัลไปนะคะ ระวังรถระวังรถ แห่พอได้เลยนะคะเนาะ เขาจะใจแห่เดียวกันพื้นที่
ครับขาดแห่งสามท่านเนาะคุณจิตเปรอดครับพ่อหลวง
คนที่สามคือนายวัชรภูมิกุมพันธ์นะคะหมู่สามตำบลหนองปะกอนะคะ คนที่สี่นายสมยงใจรัตน์โมนางกัญญาพุทธะอันนี้เป็นแม่หญิงคนแรกของเขานะคะที่จะเข้าร่วมประกวดในการแข่งขัน
สองสามลุย
อ้าว ขอเสียงหมูแปดหน่อยหมูแปดอยู่ตรงไหนคะ
อ๋อ
หมูแปดเริ่ม ขอเสียงปรบมือให้พี่จำเนียนหน่อยค่ะ ได้หอยไข่กบตอสังนะคะถ้าฝนตกลงมาท่านก็สามารถไข่กบตอสังได้แล้วเนาะพี่หนุ่มเนาะ เนื่องจากในกิจกรรมงานนี้นะคะเรามีกิจกรรมการรณรงค์การลดพื้นที่การเผาในพื้นที่การ
พร้อมแล้ว หนึ่งสองสาม
โอเค สำหรับเลขสี่นะคะ คุณลุงสมยงใจรัตน์จากหมู่สามเดี๋ยวจะโชว์กี่มือน้องสเต็ปไปอีกเจ็ด แต่เคยโทรหาลูกว่าเดี๋ยวก็จะเอาเจ็ดกล้วยพอนะคะเนาะเดี๋ยววันนี้จะส่งคำลำลือก่อนนะ
ไปก๋วยเตี๋ยวเต็มข้องเต็มข้องครับเปิดโพมีแต่หอย
สองสาม ฮับ อันนี้เจ้าของพื้นที่อาจจะบนบานศาลกล่าวไว้ตั้งแต่เริ่มต้นละแล้วก็ร้องของขอบไปแล้วมัดทุกกล้วยนี่นะคะ รอบนี้เปิ่นจะโชว์ฝีมืออ้าว ที่เข้าประกวดแข่งขันครั้งนี้เนาะนางกัญญาพุทธะจากหมู่สามน้องประกาศ เอาละครับ
นี่ดีนะครับผมว่านปอเทืองเซตฝนโปรยมาแล้วนะครับโอ้โห
พร้อมหรือยังค่ะ อ่า เอาแล้วนะคะนางกัญญาพุทธะจากหมู่สามพร้อม จัดการเลยพี่
ประเทศหมีวันตะวันนะเจ็ดเจนก่อนน่ะ ควบ
ลุงหนูลุงหนูขึ้นไปควบคุมไปไป
มันเก่งเหลือเขากัน
ตอนนี้นะคะ สูงสุดคือประหลงคมนะอ้าวขอเสียงปรบมือให้กัญญาพุทธะหน่อยค่ะ สุดแห่งไป ไปแล้วครับทำคะแนนไว้สูง ฮึบ อ่า ลูกน้ำบง ถ้าลูกน้ำกกกันลูกน้ำบงนี่ อาจจะได้เสียหลายอย่างเพราะว่าลงน้ำแล้วมันหนาวนะคะประเดี๋ยวนี้นะ <laughs> ฮะ อ้าว มาแล้วครับ เริ่มต้นฤดูการผลิตดีๆ มีเต็มที่ใส่เต็มที่พี่
พร้อมแล้วเริ่ม โอ้
โอเคครับ
นะครับ เนี่ย หนึ่งสอง ครับ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ใครยัง